รถถัง Iron Elephant 100 หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อ ช้างเหล็ก 100 คือหนึ่งในโครงการพัฒนารถถังของประเทศไทยที่กำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศ รถถังคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผลงานเชิงสัญลักษณ์ แต่ยังเป็นตัวแทนของก้าวกระโดดทางวิศวกรรมทหารไทยที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบ ช้างเหล็ก 100 ถูกออกแบบโดยยึดหลักสมดุลระหว่างพลังป้องกันและพลังโจมตี ตัวรถใช้เกราะคอมโพสิตแบบพิเศษที่พัฒนาโดยนักวิจัยชาวไทย ซึ่งมีคุณสมบัติในการทนแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะแรงสูง รวมถึงสามารถลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด หรืออาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้ดีเยี่ยม ทำให้เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือภายในรถได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ระบบขับเคลื่อนของ Iron Elephant 100 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 1,200 แรงม้ารองรับการวิ่งในทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่พื้นที่ลาดชันป่าดิบไปจนถึงพื้นที่ลุยน้ำหรือโคลนลึก ด้วยระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้การทรงตัวและการเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนัก อาวุธหลักของรถถังคันนี้คือปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนอัจฉริยะที่สามารถปรับวิถีเพื่อโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำ มีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับเลเซอร์ กล้องอินฟราเรดและระบบติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติทำให้สามารถยิงเป้าได้แม่นแม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากอาวุธหลักแล้วยังมีอาวุธเสริมอย่างปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตรติดตั้งอยู่บนยอดป้อมปืนสามารถควบคุมจากภายในรถโดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการเปิดฝาป้อมปืน ซึ่งถือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรืออย่างมากในสถานการณ์รบจริง ภายในของ Iron Elephant 100 ถูกออกแบบมาให้ทันสมัยและใช้งานง่าย มีระบบสัมผัสดิจิทัลสำหรับควบคุมการทำงานต่างๆ พร้อมระบบสื่อสารเชื่อมต่อที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่นแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและการประสานการโจมตีร่วมกับหน่วยรบอื่น ที่สำคัญ Iron Elephant 100 ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันตัวเชิงรุก เช่นระบบยิงควันพรางตัวระบบเตือนภัยล่วงหน้าเมื่อมีการเล็งด้วยเลเซอร์ และระบบต่อต้านขีปนาวุธนำวิถีเพิ่มขีดความสามารถในการเอาตัวรอดจากสนามรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้า การพัฒนารถถังช้างเหล็ก 100 ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างยุทโธปกรณ์ใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศศักยภาพของไทยในเวทีโลกว่าเราสามารถสร้างนวัตกรรมทางการทหารได้ด้วยมือของเราเอง โปรเจกต์นี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรม ได้มองเห็นภาพอนาคตของประเทศที่มีความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคงอย่างยั่งยืน และนี่คือทั้งหมดของรถถัง Iron Elephant 100 จากฝีมือคนไทย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Fu Glass เพื่อไม่พลาดข้อมูลเจ๋งๆแบบนี้ในครั้งต่อไปครับ หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือรูปภาพประกอบ บอกผมได้เลยครับ